เสียงนาฬิกาปลุกจากมือถือดังขึ้นตอนตี 3:30เสียงที่ไม่เคยคุ้นเคยกับเมย์มาก่อนเลยในชีวิต เธอลุกขึ้นมุมอย่าลูบหน้าอย่างช้าๆ สูดลมหายใจลึกแล้วเดินออกจากห้องนอน ที่มืดเงียบเข้าไปในครัว เตาแก๊สยังอุ่นจากเมื่อคืนก่อน ที่แม่ของเธออุ่นแกงไว้ขายตอนเช้า กลิ่นแกงเทพลอยคลุ้งไปทั่ว แต่ไม่ใช่กลิ่นที่ทำให้เมย์สะดุ้งหรอก มันเป็นเสียงเคาะประตูหน้าบ้านเบาๆ ติดกัน3 ครั้งที่ดังขึ้นแบบไม่มีเหตุผล เธอขมวดคิ้วแล้วเดินไปชะโงกดูผ่านช่องตามแนวหน้าประตู แต่ไม่มีใคร เงาของซอยเปี่ยวตรงข้ามบ้านนั้นนิ่งงัน มีเพียงหมาจรตัวหนึ่งที่นอนขดอยู่ใกล้ๆเสาไฟ เสาไฟเก่าที่กระพริบแสงสีส้มจางๆ สะท้อนพื้นเปียกเหมือนฝนเพิ่งตก เมย์ถอนหายใจแล้วกลับเข้าบ้าน หยิบตะกร้า ผ้ากันเปื้อน และผ้าขาวม้าของแม่ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆ ขับออกจากบ้านเลียบคลองเล็กๆ มุ่งหน้าสู่ตลาดเช้าบางศาลา ถนนมืดมีเพียงเสียงเครื่องยนต์ กับเสียงแมลงกลางคืนที่เจี๊ยวจ้าวเกินจริง เมื่อมาถึง